โอเคครับนี่เป็นเครื่องที่2ที่จะจัดส่งวันนี้นะครับเรามาดูความเรียบร้อยโดยรอบของเครื่องก่อนครับ ตัวนี้เป็นสูตรนะครับเดี๋ยวส่งแบบเครื่องไปประกบคู่กับคลิปเทคนิคการทำได้เลยครับ พลาสติกต่างๆพวกนี้แกะออกได้หมดเลยครับที่หุ้มชิ้นงานเอาไว้ ส่วนกระดาษที่หุ้มอะคริลิกอยู่ด้านหลังแกะก่อนใช้งานนะครับเมื่อไหร่ที่กระดาษโดนความร้อนและความชื้น จะทำให้แกะออกยากมากครับ ทางด้านหน้าทางนั้นแกะไว้ให้แล้วเรามาดูการทำงานมอเตอร์มอเตอร์ใช้งานได้2ระบบไฟบ้านใส่สีดำตัวนี้ เสียบโดยตรงได้เลยกับปลั๊กไฟบ้านส่วนแบตเตอรี่ จะมีสายพ่วงชุดนี้ไปให้ครับเวลาใช้งานเสียบให้ถูกสีทุกขั้วนะครับแดงบวกดำลบนะ อีกฝั่งหนึ่งก็ไปคลิปที่แบตเตอรี่ใช้แบต12โวลต์แดงบวกดำลบเหมือนกันห้ามสลับขั้วเด็ดขาดครับ แบตเตอรี่ถ้าสลับขั้วช็อตทันทีครับ มาดูการทำงานสวิตช์จะเป็น3 step แบบนี้ตรงกลางคือปิดโยกมาขวามือตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ถ้าขวาสุด เมื่อกี้ฝั่งซ้ายถ้าซ้ายจะเป็นแบตเตอรี่ ถ้าขวาสุดจะเป็นไฟบ้านครับ อันนี้เป็น mark การกวนรอบที่เหมาะสมจุดสีแดงหมุนไม้ตรงกัน ความเร็วปกติจะอยู่ที่เท่านี้ครับมอเตอร์ปรับความเร็วได้ปรับช้าได้แต่ปกติจะอยู่ที่เท่านี้ ตรงกลางคือปิดโยกมาซ้ายมือตัวนี้ทำงานด้วยระบบแบตเตอรี่แหละครับเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับไม่จำเป็นต้องใช้คู่กัน การล้างทำความสะอาดนะครับดึงสลักตัวนี้ออกแยกชุดมอเตอร์ออกเช็ดทำความสะอาดธรรมดา ตัวชุดมอเตอร์ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ครับตัวนี้เป็นระบบไฟห้ามล้างน้ำนะครับ หลังจากที่เราแยกชุดมอเตอร์ไปแล้วทางเครื่องนะครับยกล้างน้ำได้เลย ในส่วนของหม้อสแตนเลสและหัวแก๊สสแตนเลสใช้ฟอยล์เหล็กขัดได้ครับตัวนู้นส่วนเครื่องใช้ฟองน้ำกับน้ำยาล้างจานก็เพียงพอครับ เรามาดูการทำงานของหัวเตาแก๊สหัวเตาแก๊สใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำเท่านั้นหัวเร่งแรงดันสูงแบบนี้ห้ามใช้นะครับ เน้นนะครับว่าห้ามใช้เด็ดขาดใช้ได้แต่วาล์วแรงดันต่ำเท่านั้น ช่องอากาศตัวนี้ต้องเปิดให้สุดแบบนี้ครับเห็นไหมว่ามันปิดได้ เวลาเราล้างหรือเคลื่อนย้ายเราไม่ต้องสนใจแต่ก่อนใช้งานปรับให้สุดแบบนี้ก่อน กดแล้วก็ปิดครับเปลวไฟที่ได้จะเป็นสีฟ้าครับนิ่งๆแบบนี้เลยไฟตรงกลางไม่ออกนะครับออกเฉพาะวงนอก มาดูกรณีถ้าช่องอากาศเปิดไม่สุดเห็นไหมเปลวไฟจะเป็นไฟส้มๆลอยๆแบบนี้ ปรับให้สุดก่อนใช้งานนะครับเมื่อไหร่ที่ ปรับไม่สุด ไฟจะเปลี่ยนสีทันที ส่วนความแรงไฟในการใช้นะครับใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อ ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ไฟอ่อนไหม้ครับเน้นเลยว่าใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ไฟอ่อนไหม้โอเคครับ